ชีวประวัติและปฏิปทาของหลวงปู่ศิลา สิริจันโท พระราชวัชรธรรมโสภณ แห่งวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ ในบรรดาพระเกจิแห่งยุคปัจจุบัน หลวงปู่ศิลา สิริจันโท คือหนึ่งในพระผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ผู้เป็นที่เคารพศรัทธาทั้งในหมู่ชาวไทยและประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะกัมพูชา ลาว และเวียดนาม ชื่อของท่านถูกกล่าวถึงในฐานะพระผู้มากเมตตา ญาณลึก และวิถีเรียบง่าย เป็นพระสายกรรมฐานที่แท้จริง ซึ่งเน้นการภาวนาเหนือพิธีกรรม ช่วงชีวิตเริ่มแรก หลวงปู่ศิลา สิริจันโท มีนามเดิมว่า ศิลา นินจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พ.ศ. 2488 ที่บ้านเบิด ตำบลเบิด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เป็นบุตรของนายแก่น นินจันทร์ และนางน้อย นินจันทร์ มีพี่น้องรวม7 คน ชีวิตในวัยเยาว์ของท่านเรียบง่าย เต็มไปด้วยความลำบาก เนื่องจากครอบครัวประกอบอาชีพทำนาในพื้นที่แห้งแล้ง ช่วงหน้าแล้งไม่มีน้ำทำนา ต้องอพยพย้ายถิ่นอยู่เสมอ ท่านจึงเติบโตมากับความอดทน และความสันโดษโดยธรรมชาติ แม้จะอยู่ในชนบท แต่ท่านมีใจใฝ่เรียน และชอบสังเกตสิ่งรอบตัว เมื่อยังเด็กเคยบอกกับโยมมารดาว่า โตขึ้นจะบวชเป็นพระอยู่กับพระพุทธเจ้า ไม่อยากทำบาปกรรมอีก ซึ่งกลายเป็นคำพูดที่สืบสานมาจนถึงปัจจุบัน การบวชและการศึกษา เมื่ออายุ 15 ปี ท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดธาตุประทับ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ระหว่างนั้นได้ศึกษาพระธรรมวินัยและบทสวดอย่างจริงจัง มีความจำดีมาก สามารถท่องพระสูตรยาวๆได้ตั้งแต่ยังเป็นเณร ต่อมาในปีพ.ศ. 2506 ท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ พัทธสีมา วัดบูรพาภิราม จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพระสิริวุฒิเมธี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูพินิจสมณการ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูสารธรรมโคศล เป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังอุปสมบท ท่านมุ่งศึกษาทางปริยัติธรรม สอบได้นักธรรมเอก และสอบได้เปรียญธรรมถึง6ประโยค ซึ่งถือว่าสูงมากในยุคนั้น ต่อมาได้รับพัดเปรียญจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อปีพ.ศ. 2512 ช่วงออกธุดงค์และปฏิบัติธรรม หลังสำเร็จทางปริยัติ ท่านมุ่งสู่ทางปฏิบัติ เข้าป่าธุดงค์ในหลายจังหวัดภาคอีสาน เช่น สกลนคร นครพนม อำนาจเจริญ และกาฬสินธุ์ เดินตามรอยพระกรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ศิลาเคยเล่าว่า ความสงบของใจอยู่ในป่า อยู่กับต้นไม้ อยู่กับลมหายใจ ไม่ใช่ในตึกใหญ่โต ระหว่างธุดงค์ท่านได้ปฏิบัติกรรมฐานอย่างเข้มข้น ไม่พูดกับใครเกินจำเป็น ฉันอาหารวันละมื้อ และนอนในกลด ท่านเคยเจอเหตุการณ์อัศจรรย์มากมาย ทั้งสัตว์ร้ายและเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ ซึ่งท่านกล่าวว่า ทั้งหมดคือบททดสอบของใจ ช่วงลาสิกขาและกลับมาบวชอีกครั้ง ในปีพ.ศ. 2529 ท่านลาสิกขาออกมาดูแลโยมแม่ที่ป่วย และรับผิดชอบภาระของครอบครัว เพราะท่านถือว่าการตอบแทนบุญคุณบิดามารดา คือธรรมสูงสุด หลังจากโยมแม่ละสังขาร และภาระทางบ้านหมดสิ้น ท่านได้กลับมาบวชอีกครั้ง ในปีพ.ศ. 2596 ที่วัดแสงประทีปจังหวัดสุรินทร์ โดยมีพระครูวิธานสมณกิจ เป็นพระอุปัชฌาย์นับตั้งแต่นั้นมาท่านไม่เคยสึกอีกเลย การพัฒนาและสร้างวัด ต่อมาท่านได้มาจำพรรษาที่วัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเดิมเป็นวัดเล็กๆกลางป่า ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีถนนเข้า ท่านเริ่มจากศาลาไม้หลังเดียว แล้วค่อยๆสร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้าน วัดพระธาตุหมื่นหินในวันนี้กลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวกาฬสินธุ์และชาวอีสานเหนือ มีพระธาตุจำลอง พุทธรูปประธาน เจดีย์ และธรรมอุทยานที่ร่มรื่น นอกจากนี้ท่านยังได้สร้างธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา ที่บ้านแกแปะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชน สมณศักดิ์ ด้วยความอุตสาหะและปฏิปทาที่งดงาม ท่านได้รับสมณศักดิ์เป็น พระราชวัชรธรรมโสภณ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2562 ปฏิปทาและคำสอน หลวงปู่ศิลาเน้นสอนเรื่องจิตกับสติเป็นหลัก ท่านกล่าวเสมอว่า คนเราพ่ายแพ้เพราะขาดสติ ชนะเพราะมีสติอยู่กับปัจจุบัน ท่านยังสอนเรื่องอานิสงส์ของความเมตตา เมตตาไม่ใช่แค่ยิ้มให้คน แต่คือไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น และมักเตือนศิษย์ว่า อย่าหวังบุญจากการบนบาน แต่จงสร้างบุญจากการกระทำในทุกวัน วิทยาคมและญาณ ชื่อของหลวงปู่ศิลามักปรากฏในข่าวเรื่องญาณหยั่งรู้หรือคำทำนายที่เป็นจริง เช่น เคยเตือนศิษย์ให้เลื่อนการเดินทาง และภายหลังเกิดอุบัติเหตุจริงในวันนั้น เคยกล่าวถึงเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนก่อนเกิดจริงหลายเดือน แต่ท่านไม่เคยอวดอ้าง ตรงกันข้าม ท่านมักพูดว่า อย่าเชื่อเพราะเรื่องอัศจรรย์ จงเชื่อเพราะธรรมสอนให้พ้นทุกข์ กิจกรรมเพื่อสังคม นอกจากการเผยแผ่ธรรมะ ท่านยังให้การสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง เช่น มอบทุนการศึกษาแก่เด็กยากจนในภาคอีสาน สนับสนุนการสร้างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในพื้นที่ห่างไกล ร่วมกับกองทัพภาค 2 ในการจัดพิธีอธิษฐานจิตให้ทหารแนวชายแดน ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมและภัยแล้ง วัตถุมงคล วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาได้รับความนิยมสูง โดยเฉพาะรุ่น เหรียญพญาครุฑมหาอำนาจ รุ่นแรก พ.ศ. 2560 เหรียญนั่งผ่านเสาห้า พ.ศ. 2562 พยัญพญาครุฑปกแผ่นดิน ซึ่งผู้บูชามักเล่าว่ามีประสบการณ์ด้านเมตตามหานิยม ค้าขายและแคล้วคลาดภัย แต่ท่านเคยกล่าวไว้ว่า วัตถุมงคลไม่ใช่ของขลัง แต่เป็นเครื่องเตือนใจให้เราทำความดี เหตุการณ์พิเศษและวันสำคัญ เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พ.ศ.
2567 เนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคล ครบ 80 ปี มีศิษยานุศิษย์จากทั่วประเทศ หลั่งไหลมาร่วมงานนับหมื่นคน ในวันนั้น หลวงปู่ศิลากล่าวธรรมเทศนาว่า ชีวิตของพระไม่ได้อยู่ที่พรรษา แต่อยู่ที่ใจ ถ้าใจยังไม่ละกิเลส ก็ยังไม่พ้นทุกข์ ขอให้ทุกคนเจริญในธรรม เหมือนแสงอาทิตย์ที่ไม่ดับ ธรรมเทศนานี้ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ จนกลายเป็นคลิปธรรมะยอดนิยม แง่มุมทางจิตวิญญาณ หลวงปู่ศิลาเป็นพระที่มีแนวคิด ธรรมะต้องอยู่ในชีวิตประจำวัน ท่านไม่เน้นพิธีกรรม แต่สอนให้ภาวนาในใจ แม้กำลังทำงานหรือพูดคุยอยู่ ถ้าใจเรารู้เท่าทันอารมณ์ในทุกขณะ นั่นแหละคือการภาวนาไม่ต้องรอขึ้นวัด ท่านเชื่อว่าพุทธศาสนาจะคงอยู่ได้ ถ้าคนรุ่นใหม่เข้าใจธรรมะในเชิงปฏิบัติ ไม่ใช่เพียงเชิงพิธี บทสรุป ชีวิตของหลวงปู่ศิลา สิริจันโท เป็นเสมือนเส้นทางของพระแท้ผู้ผ่านการทดลองแห่งชีวิต จากเด็กยากจน สู่พระนักศึกษา จากพระป่าสู่ครูบาอาจารย์ของสังคม ท่านไม่เน้นชื่อเสียง ไม่ยึดติดกับลาภสักการะ